กรดอะไร
อืม
เนี่ยมันรู้ว่าดินเป็นกรดแต่ไม่รู้ว่ากรดอะไร
ไม่รู้กดอะไรอีก
มันก็ให้นั่นมาหว่านอย่างเดียว ก็ยังไปลากไม้มาเป็นร้อยถุงแล้วมาหว่านอยู่
ผมหว่านไปแล้วด้วย
หว่านไปแล้วก็ไม่หาย
อือหือ หว่านอะไรแบบปูนขาวอะ
ไอ้นี่
อืม
ไปเอาทางลงทาง
แล้วก็เป็นอยู่แค่อีตรงนั้นแล้วก็เป็นแค่หัวนั้นนะ อีกครั้งนึง
ผลแรกไม่เคยเป็นนะมันจะเป็นผลสอง
โอ้เป็นครั้งที่สอง แต่รู้สึกว่าเป็นเยอะมากไอ้ไฟเนี่ย เกี่ยวทุกที่ไม่เคยตายถึงขนาดนี้
จะว่าเป็น เราทำถี่ไม่เกี่ยวกันแล้วเพราะมันก็ปล่อย
เป็นที่ดินเนาะ
มันปล่อยแรงปล่อยดินแห้งอ่ะมันไม่ใช่ ลุยลมตลอด
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับข้าวหอมพวงเบอร์20นะฮะเป็น นาของอาศัก นาของเพื่อนผม เกี่ยวอยู่โซนป่ามะค่านะครับหอมพวงเบอร์20ครับเนี่ย ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะดูไม่งวยไม่ค่อยงวยนะครับ นู่นฮะ อยู่นู่นกัน ผมมาที่หลังนะครับมัวไปซื้อ เหล็กโคตรแพงเลยเหล็กฉากตอนนี้ ที่พิจิตรผมไปซื้อมาที่สำงามเส้นละ280อะเหล็กนิ้วเดียวเหล็กฉากอะ แพงจัด ก็เลยต้องมาที่หลังนะครับ อันนี้อุ้มแรกนะครับเพิ่งได้ครึ่งอุ้มนะฮะ เคยได้ดีๆก็9เกียนนะครับแปลงนี้เขาบอกว่าข้าวเนี่ยขึ้นแล้วค่อยจะตายยุบลงไปครับกระทงเนี่ยจะทุกครั้งเลยนะใครจำได้นะครับแปลงเนี่ย คืออาสาบอกขึ้นแล้วก็ตายขึ้นแล้วก็ตายยุบย่อยไปงั้นน่ะ ก็ได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8-9 เกียนเดี๋ยวดูไปนี่จะได้เท่าไหร่ ราคาก็ยังไม่หลุด 8,000 นะครับแต่ก็ไม่ได้ขยับไปไหนยังไม่เกิน 8,500 นะครับ ข้าวก็ดูโอ้โหดูนะตรงนู้นนะที่ยุบเสียเห็นไหม ย่อยตายไปเลยครับ ข้าวดูไม่ดีเลยนะ หลังปุ่มดูแล้วจะ6เกียนหรือเปล่าเนี่ย 6-7 เกียน เต็มที่น่าจะ8ดูแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือแค่เนี่ยข้างบนนี่เองไง ครับดูแบบบางๆบางๆเดี๋ยวแล้วตรงเนี้ยเนี่ยเราว่ายุบตายอ่ะ นี่ ตายจริงๆครับเนี่ย จะเป็นอยู่2กระทงเนี่ยทุกครั้งเลยครับ เนี่ยฮะเนี่ยยุบย่อยไปหมดเลยนะ น่าจะเป็นด้วยดินนะผมว่าเนาะ นี่ฮะนี่ ขาวแหงดินครับเนี่ย ขาวแล้วขึ้นฝ้าแปลกๆนี่ครับยุบหมดเลย โอ้โห ครับตรงนี้ก็ไม่ดีโอ้โหคราวนี้น่าจะแย่กว่าทุกไฟ แล้วข้าวก็ ไม่ค่อยแก่งนะครับน้ำหนักไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะมีเม็ดลีบเม็ดอะไรไปด้วยนะครับ ดูไหลครับ ไหลไม่ดีนะฮะแบบเนี้ย เนี่ย ปิ๊บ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  ไหลดีต้องแน่นท่อครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู ตาศักดิ์เขาบอกว่าเป็นอยู่แต่เนี่ยเห็นปะตรงนู้นน่ะไม่เป็นจะเป็นอยู่แค่ซีกอย่างเงี้ยอันนู้นก็เหมือนกันจะเป็นอยู่แค่ทางริมนี้ครับ เขาเคยเอาดินไปตรวจแล้วนะ แต่เขาว่ายังไงก็ไม่รู้แต่เขาบอกเขาเคย เอาไปตรวจแล้วอ่ะ ดูเรื่องเนี่ย อย่างนี้ต้องหว่านพวกปูนขาวพวกอะไรปรับมั่งเนาะ เนี่ย ไม่น่าตายไม่น่ายุบไปได้แปลกดูดิครับ ตายตั้งแต่เล็กๆนะเนี่ย ไม่มีข้าวเซนเลยอยู่แค่ในริ้วร่องเองเนี่ย เอ๊ะ ข้าวตายหญ้าไม่ตายก็คิดเอาแล้วกันเอ้า นี่ครับ ยุบไปหมดเลย เจ๊งง่ายอย่างนี้ นี่ดูดินเขาดิ แปลกๆไงไม่รู้เนาะเทาๆขาวๆเทาๆเนาะ โผล่แล้วครับอุ้มแรก ผมว่าไม่เกิน6เกียร์นะ ดูแล้วอ่ะเนี่ยเหลือแค่นี้ เดี๋ยวรู้ครับ อันล่างที่เกี่ยวมาก็ประมาณ5ไร่ได้นะครับ2กระทงแล้วนะ ใกล้เคียง5ไร่นะครับได้ข้าวมาแค่นั้นนะโผล่ เกียร์90 ก็ขึ้นไปเทนะครับ ตายหลายไร่เลยอ่ะ มันไม่ยุบไง ตายยิ่งกว่าทุกไฟอะเนี่ย
มันงอกไปแล้วล่ะ เขาหว่านไปแล้วงอกมันไม่เกี่ยวอ่ะมันเป็นสีน้ำตาลแห้งไปตรงนั้นเลย
ไม่ขึ้นแห้ง
ไม่ขึ้นแห้งไป
ขึ้นก็ยุบ เป็นเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะ
เยอะเลย
ดูแล้วไม่เกิน6 เกียร์แล้วเนี่ยอาศัก
ยังไงได้มันได้แค่นี้
เย่เลย นะครับตุ้มแรกครับ ข้าวก็สีค่อนข้างที่จะเหลืองอยู่นะฮะพอได้
มันจะเป็นหนสองอ่ะหนแรกมันเป็น
ตายไปตก2 ไร่แหละข้าวอ่ะ
เอาแล้วออกหัวน้องได้ไหมเนี่ย
ครับ
ออกหัวน้องได้ไหม เนี่ยมันรู้ว่าดินเป็นกรดแต่ไม่รู้ว่ากรดอะไร
ไม่รู้กดอะไรอีก
มันก็ให้นั่นมาหว่านอย่างเดียว ก็ยังไปลากไม้มาเป็นร้อยถุงแล้วมาหว่าน
ผมหว่านไปแล้วด้วย
หว่านไปแล้วก็ไม่หาย
หว่านอะไรแบบปูนขาวอะ
ไอ้นี่ ไปเอาทางลงทาง
แล้วก็เป็นอยู่แค่อีตรงนั้นแล้วก็เป็นแค่หัวนั้นนะ อีกครั้งนึง
หนแรกไม่เคยเป็นแล้วมันจะเป็นหนสอง
อ๋อเป็นครั้งที่2แต่รู้สึกว่าเป็นเยอะมากไอ้ไฟเนี่ย เกี่ยวทุกที่ไม่เคยตายถึงขนาดนี้
จะว่าเป็น เราทำถี่ไม่เกี่ยวกันแล้วเพราะมันก็ปล่อย
เป็นที่ดินเนาะ
มันปล่อยแรงปล่อยดินแห้งอ่ะมันไม่ใช่ ลุยลมตลอด
อันนี้เป็นข้าวปลูก เก็บข้าวปลูกไว้นะครับ อ๋อเกี่ยวอีกอ๋อ ครับ แน่นอนเลยครับ5 เกียนนิดๆเท่านั้นเนี่ย12 ไร่ แต่ก็เอาคิดว่าตีว่าตายไป2 ไร่เอาเหลือ10ประมาณเกียนหนึ่งนะครับข้าวปลูก ที่อยู่ในอุ้มนะฮะ ข้าวเหลืองสวยนะฮะ ก็อันนี้ครับกระทงสุดท้ายแล้ว โอ้ล้อเยอะเนี่ยนี่ครับ คือคุยกันไปคุยกันมาคืออาศักดิ์ก็บอกว่า แม่เขาตายพอดีครับตอนที่เขา ข้าวกำลังเล็กๆก็เลยไม่ได้มาคอยดูเนี่ยปกติไม่เคยลกหญ้าลกอะไรเงี้ย เพราะว่าคนเรา คนในครอบครัวเสียเนาะ ต้องจัดงานจัดนู่นจัดนี่กันอีก ก็เลยต้องปล่อยไปก่อนคราวนี้แต่คราวนี้แย่กันทุกครั้งเลยเนี่ย นี่ครับ หนวดปลาดุกบานเลยครับอันนี้ โอ้โหนี่ครับตรงนี้ข้าวไม่มีเลยบานปีเลยนะนี่ นี่ครับ หนวดปลาดุกกับไอ้อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะแห้วเหรอแห้วหมูเหรออันน้อยๆอ่ะต้นต่ำๆอ่ะ เต็มเลยน้ำผมก็ลกไว้เนี่ยทีแรกว่าจะทำก็ไหวดูแล้วไม่ได้ครับ อีเร่งไม่ได้มีแต่มันมีแบบพวกหญ้าพวกนั้นก็เลยต้องดูแล้วต้องขายลงสีไปอะไฟนี้นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆครับ ปีนี้ ฉีดยาเก็บไป2 รอบนะผมอะ มีแปลงในก็รกอยู่ดี ปีนี้โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยครับข้าวผม เดี๋ยวรอชมตอนเกี่ยวแล้วกัน ดูครับแล้วดูแปลงข้างๆนะครับ น้ำบาดาลนะครับนี่เป็นสนิมทั้งพื้นเลยครับ นี่ฮะตลอดแนวเลยครับ เนี่ยถ้าน้ำไม่ได้พักอ่ะไม่ได้พักน้ำไว้ในบ่อครับสูบใส่เลยเนาะชาวบ้านเราก็อย่างนี้แหละมันก็ แงนครับข้าวอ่ะ จะชะงักน้ำเหมือนสไตล์ผมว่าเหมือนเขาน็อกอ่ะ มีคงจะมีพวก อะไรอะกดอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสนิมแดงๆอ่ะ นั่นแหละ เนี่ยถ้าอย่างกระทงไหนใกล้บ่อบาดาลนะก็จะเป็นเยอะครับเนี่ยอย่างกระทงเนี้ยผมมั่นใจเลย ยังไงก็ไม่งาม งามก็งามสู้ทางปลายๆไม่ได้เพราะว่าเหมือนน้ำได้พักดินไว้แล้วเนี่ยตะกอนนอนตกอยู่อันนี้ไว้แล้วไง ครับ มีคนมารอตีหนูเลยครับแต่ไม่มีหนูวิ่งเลยแม้แต่ตัวเดียว เนี่ยครับถ้าข้าวอยู่ตรงนี้ก็พอได้ดิ แต่ ส่วนมากไม่ค่อยดี นะฮะ ไม่เป็นไรครับไฟหน้าเอาใหม่ ได้ราคาช่วยแต่ก็ไม่ได้เรือนเกวียนนะครับ แปลงนี้น่าจะขาดทุนนะครับเพราะว่า ได้ข้าวน้อยจัด เนี่ยครับมาสั่งเนี่ยเขาทำนาโอเคเลยนะแปลงอื่นเขาดีหมดนะแต่แปลงนี้มันเป็นด้วยดินแล้วก็บวกกับจังหวะที่แบบว่า แม่มาเสียด้วยเนาะ นี่ครับ บางคนก็มันบางทีมันเปรียบเทียบไม่ได้นะว่าทำไม เอ้ยทำไมเขาทำนาไม่ดีจังเลยทำนามันทำยากเหรอจริงๆมันหลายปัจจัยนะ เนี่ยเขาก็ไม่ได้จุดฟางนะเขาปั่นหมักฟางนะครับนะ แต่ ก็อย่างว่าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดินแล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่จังหวะ ของแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ใครก็อยากได้ดีๆทั้งนั้นแหละ ก็ถ้ารวมกับเขาปลูกที่เทไปเมื่อกี้ประมาณเกือบเกือบเกียน กับปุ่มนี้ก็ได้ประมาณ4เกียนกว่าแล้ว เต็มที่5เกียนแล้วแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงครับ ก็นี้ครับกระทงสุดท้าย สี่เกียนกลางๆ สี่เกียน50ขึ้น แย่เลยอาศัก บวกกับอันนี้ด้วยมั้งเนี่ยผมว่า เบอร์20เนี่ยตระกูลข้าวหอมน่าจะไม่ชอบฤดูร้อนเพราะชุดนี้ก็ผ่านช่วงที่ร้อนๆมา มันจะแบบ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเนาะ ดูครับฝุ่นนะหนวดปลาดุกนะฮะดอกหญ้าเนี่ย ดอกพวกนี้แหละเนี่ยเข้าตาไปแล้วเอาเรื่องเลยแหละ ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เทข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้าก็ไปขายเดี๋ยวค่อยโทรถามว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับอยากรู้ราคาเฉย ไปครับไปขายแล้วครับ ลุงเขาก็บอกยังไม่หลุด 8,000 นะครับวันนั้นที่เขาลาก นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอให้โอขึ้นเทรลเลอร์ รถเยอะครับเส้นนี้ เย้เรียบร้อยครับ